สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องทัศนศิลป์ดุริยางคศิลป์แล้วก็ศิลปะการแสดงนะคะ ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มที่ทัศนศิลป์กันเลยนะคะ ทัศนศิลป์นะคะก็คือศิลปะที่เน้นการรับรู้นะคะ ผ่านทางสายตาค่ะ เป็นการถ่ายทอดความคิดความรู้สึกหรือจินตนาการของศิลปิน ผ่านรูปแบบต่างๆ เช่น การวาด การปั้น การแกะสลักหรือว่าการออกแบบโดยที่เน้นรูปและองค์ประกอบทางศิลปะนะคะ ลักษณะเด่นก็คือ 1. สื่อสารผ่านรูปร่าง เส้น สี แสง เงา พื้นผิว องค์ประกอบศิลปะต่างๆ 2. เป็นงานที่มองเห็นได้ชัดเจน มีตัวตนอยู่ในพื้นที่จริงหรือว่าเสมือนจริง 3. มีลักษณะนิ่ง เช่น รูปภาพหรือว่ารูปปั้นค่ะ ประเภทของทัศนศิลป์นะคะ ได้แก่ จิตรกรรม ประติมากรรม ภาพพิมพ์ สถาปัตยกรรม และก็ศิลปะประยุกต์ค่ะ เรามาดูที่จิตรกรรมกันเลยนะคะ จิตรกรรมเนี่ยก็จะเป็นการสร้างภาพด้วยเส้น สี บนพื้นผิวราบค่ะ ก็ได้แก่แบบพวกสีน้ำ สีน้ำมัน สีอะคริลิก แล้วก็ภาพเขียนฝาผนังนั่นเองค่ะ ต่อมาก็จะเป็นประติมากรรมนะคะ ประติมากรรมเนี่ยจะเป็นศิลปะการสร้างรูปทรงสามมิติค่ะ ได้แก่การแกะสลักไม้ หล่อปูน หล่อโลหะ หรือว่าจะเป็นแบบหินอ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อมาจะเป็นภาพพิมพ์ ในส่วนของภาพพิมพ์จะเป็นการสร้างภาพซ้ำจากแม่พิมพ์นะคะ ได้แก่แม่พิมพ์ไม้ แม่พิมพ์โลหะ แล้วก็ซิลค์สกรีนนั่นเองค่ะ ค่ะสถาปัตยกรรมนะคะจะเป็นการออกแบบแล้วก็จะเป็นแบบพวกการก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นแบบตัวอย่างเช่น อาคารบ้านเรือน วัด สถานที่ราชการต่างๆค่ะ ในส่วนต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของศิลปะประยุกต์ ศิลปะประยุกต์เนี่ยจะเป็นศิลปะที่นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น การออกแบบผลิตภัณฑ์ ออกแบบตกแต่งภายใน หรือว่ากราฟิกดีไซน์นั่นเองค่ะ องค์ประกอบศิลป์นะคะได้แก่ เส้น รูปร่าง รูปทรง แสงและเงา สี พื้นผิว และก็พื้นที่ว่างค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของดุริยางคศิลป์นะคะ ดุริยางคศิลป์เนี่ยก็คือจะเป็นศิลปะแห่งเสียงและก็จังหวะ เป็นการจัดเรียงเสียงสูงต่ำตามระยะเวลา และโครงสร้างเฉพาะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อความงาม ความบันเทิง หรือว่าการสื่อสารอารมณ์ของมนุษย์ องค์ประกอบของดนตรีนะคะ ได้แก่ทำนอง ทำนองก็คือจะเป็นเสียงที่เรียงกันอย่างมีระบบทำให้เกิดเป็นเพลง ต่อมาก็จะเป็นจังหวะ จังหวะเนี่ยจะเป็นการจัดลำดับของเสียงหนักเบา ความเร็วของเพลง ต่อมา harmony harmony เนี่ยก็จะเป็นเสียงที่บรรเลงร่วมกันเพื่อสร้างความไพเราะค่ะ ต่อมาจะเป็นเสียง เสียงเนี่ยจะเป็นแบบว่าโทนหรือว่า texture นะคะ อันนี้จะเป็นคุณภาพของเสียงค่ะ เช่นแบบเสียงเครื่องดนตรีสาย เครื่องดนตรีเป่าอะไรอย่างเงี้ย ต่อมาก็จะเป็นโครงสร้างทางดนตรี โครงสร้างดนตรีเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบการเรียงองค์ประกอบดนตรีให้เป็นระบบค่ะ เรามาดูประเภทของดุริยางคศิลป์กันเลยนะคะ ก็จะมีประมาณ 5 ประเภทด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นดนตรีคลาสสิก ดนตรีพื้นบ้าน ดนตรีร่วมสมัย ดนตรีสำหรับประกอบพิธีกรรมทางศาสนา แล้วก็จะเป็นดนตรีประกอบค่ะ ดนตรีคลาสสิกนะคือดนตรีศิลปะตะวันตกค่ะ ที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่สมัยยุคกลาง เรื่อยมาจนถึงยุคร่วมสมัย มีโครงสร้างซับซ้อน อิงหลักทฤษฎีดนตรี และเน้นการบรรเลงด้วยเสียงเครื่องดนตรีอะคูสติก เช่น เปียโน ไวโอลิน หรือว่าวงออร์เคสตรานะคะ เดี๋ยวเราจะไปฟังเพลงคลาสสิกตัวอย่างกันนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นดนตรีพื้นบ้านนะคะ ดนตรีพื้นบ้านเนี่ยก็คือดนตรีที่เกิดจากชีวิตและวัฒนธรรมของคนในชุมชนแต่ละท้องถิ่น เป็นมรดกที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นนะคะ มักจะใช้ในเทศกาลต่างๆ หรือว่าพิธีกรรมการละเล่นพื้นบ้านค่ะ ตัวอย่างในประเทศไทยนะคะ มี 4 ภาคด้วยกัน 1 ภาคเหนือเนี่ยก็จะเป็นเพลงซอหรือว่าปี่พาทย์ล้านนา ภาคอีสานเนี่ยก็จะเป็นหมอลำหรือว่าโปงลาง ภาคกลางเนี่ยจะเป็นเพลงเรือ เพลงฉ่อย ภาคใต้เป็นเพลงบอกหรือว่ารองเงงนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างคลิปลายโปงลางบรรเลงวงดนตรีพื้นเมืองอีสาน วงโปงลางมหาวิทยาลัยมหาสารคามกันค่ะ ไปชมกัน
พี่น้องเอ๋ยปูแปลงสร้าง ว่างห้อยทางเที่ยวไตจุดถูกเทียนประทีปไตต่างแก้วแหวนแง่ง จุดตะเกียงเติมแต้มสอดซองเดือนหงายอันใดหงายอันใดงามถ้าผู้ฟังก็คงรู้เดี๋ยวนี่ตู่คำพี่พ่วมเคยอาความบันเทิงพ่วมเคลื่อนทีมาหอดตอกศอกซ้อยใหญ่หน่อยสิเอ็นแท้เรื่องจริง พวกหมู่เฮาดุริยางคศิลป์บ่อยู่นิ่งฟังก่อนอย่าโศกัน สุนั่นตุจงฟังเสียงให้เอียงหูมาทางพี่พ่อแม่เอ๋ย
ค่ะต่อมาก็จะเป็นดนตรีร่วมสมัยนะคะ ดนตรีร่วมสมัยจะเป็นดนตรีที่สะท้อนแนวคิด รสนิยม และก็วิถีชีวิตของผู้คนในสมัยปัจจุบัน โดยมีการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาอย่างต่อเนื่อง มักเน้นความหลากหลายทางเสียง จังหวะ รูปแบบ และเทคนิคที่ทันสมัย รวมถึงการผสมผสานศิลปะแขนงอื่นด้วยนะคะ หรือว่าจะเป็นพวกเทคโนโลยีเข้ามาในงานดนตรี เช่น วงดนตรีร่วมสมัยของไทย ได้แก่วงทีโบนหรือว่าจะเป็นวง The Paradise Bangkok หมอลำ International Band นะคะ หรือว่าจะเป็นวงวิยดาโกมารกุลค่ะ ในส่วนของดนตรีร่วมสมัยนะคะ เราจะไปดูตัวอย่างคลิป ชามไทยเดือนเพ็ญ Made Thailand วงดนตรีร่วมสมัย feat กับฟอร์ดตบชัย แล้วก็แนนสาธิดากันนะคะ
เร ไร ร้องดังฟังว่า เสียงเจ้าที่เฝ้าครวญหา ลมอายช่วยพากระซิบข้างกาย ข้า ยังคอยอยู่ไม่นาย ไม่เลือนห่างจากเคลื่อนคลาย คิดถึงไม่ไหวที่เราจากกัน
Another aeroplane, another sunny place. I'm lucky, I know, but I wanna go home. But I gotta go home. Let me go home. I'm just too far from where you are. I wanna go home.
กองไฟ สุมควายตามข้อ ยังคงไม่หมดดับต่อ จันเอ๋ยช่วยบอกให้ลมช่วยเป่า สุม ไฟให้แรงเข้า พัดไล่ความเยือกเย็นหนาวให้พี่น้องเฮานอนหลับอุ่นสบาย ย
ค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นดนตรีสำหรับประกอบพิธีกรรมทางศาสนา นะคะ ดนตรีประเภทนี้เนี่ยจะใช้ในบริบทของศาสนาและความเชื่อ เช่น พิธีกรรมทางศาสนางานบวชงานศพหรือว่าจะเป็นพิธีกรรมทางวิญญาณโดยจะมีจุดประสงค์เพื่อสร้างบรรยากาศศักดิ์สิทธิ์และก็สื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองค่ะ อันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปชมตัวอย่างเพลงยกอ้อยอครูธรรมจะเป็นเพลงประกอบพิธีกรรมนะคะ ไปกัน ค่ะต่อมาจะเป็นในส่วนของดนตรีประกอบนะคะ ดนตรีประกอบอ่ะจะเป็นดนตรีที่สร้างขึ้นเพื่อเสริมสร้างอารมณ์ ค่ะต่อมาจะเป็นดนตรีประกอบนะคะดนตรีประกอบอ่ะจะสร้างขึ้นเพื่อเสริมอารมณ์และบรรยากาศของภาพยนตร์ ละครเกมโฆษณาหรือการแสดงอื่นๆโดยที่ไม่ต้องใช้ตัวแสดงหลักค่ะ แต่มีบทบาทสำคัญในการนำทางอารมณ์ของผู้ชมเช่นเพลงประกอบแฮร์รี่พอตเตอร์ หรือว่าเพลงธีมละครโทรทัศน์เช่นเพลงประกอบซีรีส์นั่นเองค่ะงั้นเดี๋ยวเราจะไปชมตัวอย่างเพลงประกอบแฮร์รี่พอตเตอร์กันค่ะ ในส่วนบทบาทของดุริยางคศิลป์นะคะ ก็จะเป็นการสื่อสารอารมณ์โดยที่ไม่ต้องใช้ภาษา ส่งเสริมสมาธิการผ่อนคลายหรือว่าปลุกเร้าอารมณ์ค่ะ และก็สร้างความสามัคคีในสังคมเช่นเพลงชาติเพลงปลุกใจ เป็นเครื่องมือทางการศึกษาและก็บำบัดจิตใจค่ะต่อมาก็จะเป็นศิลปะการแสดงนะคะศิลปะการแสดงหรือศิลปะที่ถ่ายทอดผ่านการเคลื่อนไหวการแสดงการใช้ร่างกายของมนุษย์เพื่อสื่ออารมณ์เรื่องราวหรือความคิดต่อผู้ชมโดยมักจะเกิดขึ้นแบบสดค่ะ ลักษณะเฉพาะนะคะก็คือจะเป็นต้องการผู้แสดงแล้วก็ผู้ชมค่ะ มีช่วงเวลาในการแสดงจำกัด และมักไม่เหมือนเดิมทุกครั้ง รวมหลายศาสตร์เข้าด้วยกันเช่นดนตรีบทละครการออกแบบแสงเครื่องแต่งกายต่างๆนั่นเองค่ะประเภทของศิลปะการแสดงนะคะ 1. นาฏศิลป์ นาฏศิลป์คือศิลปะการแสดงที่ใช้การเคลื่อนไหวของร่างกายท่ารำท่าฟ้อนประกอบจังหวะดนตรีเพื่อสื่อสารอารมณ์เรื่องราว หรือความงามตามวัฒนธรรมมีทั้งรูปแบบดั้งเดิมแล้วก็แบบร่วมสมัยค่ะ ประเภทของนาฏศิลป์นะคะ นาฏศิลป์โบราณ เช่น ระบำอัปสรา ระบำสุโขทัย ระบำชุดต่างๆในราชสำนักค่ะ ต่อมานาฏศิลป์พื้นบ้าน เช่น ฟ้อนรำภาคเหนือ เซิ้งอีสาน รองเงงใต้ค่ะ ต่อมานาฏศิลป์ร่วมสมัย เช่น การเต้น contemporary นะคะ หรือการเต้นฮิปฮอป บัลเล่ต์ร่วมสมัยค่ะ คลิปตัวอย่างรำอัปสราค่ะ ต่อมานะคะ ประเภทที่ 2 จะเป็นศิลปะการแสดงประเภทการละครค่ะ ประเภทการละครเนี่ยก็จะเป็นศิลปะการแสดงที่มักจะใช้บทพูด การเคลื่อนไหว และการสวมบทบาทของตัวละครเพื่อถ่ายทอดเรื่องราว ความขัดแย้ง เพื่อถ่ายทอดต่อผู้ชมค่ะ ประเภทของบทละครนะคะ ก็จะมี 4 ประเภทค่ะ ได้แก่ละครเวทีนะคะ ละครเวทีจะแสดงสดต่อหน้าผู้ชมค่ะ เช่น ละครชีวิต ละครตลก ต่อมาประเภทที่ 2 จะเป็นละครโทรทัศน์ หรือว่าละครซีรีส์ค่ะ ตัวนี้นะคะต้องแสดงผ่านสื่อโทรทัศน์ค่ะ หรือว่าออนไลน์ ต่อมาจะเป็นประเภทที่ 3 ละครร้อง อันนี้จะเป็นแบบพวกโอเปร่านะคะ หรือว่าการผสมผสานการร้องกับการแสดงค่ะ ต่อมาประเภทที่ 4 ก็จะเป็นละครหุ่น อันนี้จะใช้หุ่นเชิดเป็นตัวแสดง เช่น หุ่นกระบอก หุ่นสาย หรือว่าหุ่นเงานั่นเองค่ะ เราก็จะไปดูตัวอย่างของละครเวทีกันนะคะ
ถ้าเกิดเราไม่มีเงินเลยอ่ะเราก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับคุณตุ๊
เงิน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  อะไรก็ลงที่เงินทุกทีเลยอ่ะ
ก็ใช่น่ะสิ ทีเนี้ยเข้าใจหรือยังว่าคนเราอ่ะมันไม่ต้องมีเงินมากหรอก แต่ยังไงมันก็ต้องมีบ้าง งุนงงนึกหนาเงินตราเจ้าเอ๋ยไม่ไหวเว้นเลยทุกวี่วัน ชมรมเชื่อถือแล้วลือลั่นกุนงานแต่เงินงกงงงันเสียงซุบซิบกันออกแส่ซองงมงายเงียบเหงาถ้าเราขาดเงิน กลัดกลุ่มเหลือเกินจึงเกิดกรรม ใครมีคือคลื่นทุกคืนคำจู่จู่จู่โจมฟังใจจำเนื้อนั้นมันนำอำนาจเงิน
ค่ะต่อมาศิลปะการแสดงประเภทที่3นะคะก็จะเป็นดนตรีการแสดงนะคะดนตรีการแสดงเนี่ยจะคือเป็นศิลปะการแสดงที่เน้นเสียงดนตรีเป็นองค์ประกอบหลักค่ะโดยรวมถึงการแสดงสดการร้องเพลงการบรรเลงหรือว่าการแสดงอื่นๆที่ผสมผสานดนตรีเข้ากับภาพการเคลื่อนไหวหรือว่าบทละครนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะลักษณะเฉพาะเนี่ยจะเป็น 1. การแสดงที่อาศัยทักษะดนตรีเช่นการร้องหรือว่าการบรรเลงนั่นเองค่ะ 2. การแสดงเดี่ยวหรือว่าเป็นวง เช่น วงซิมโฟนี วงดนตรีแจ๊ส 3. มักจัดในงานคอนเสิร์ต ละครเวที หรือการแสดงโชว์ 4. เน้นการสื่ออารมณ์ผ่านเสียง ร่วมกับการเคลื่อนไหว หรือการแสดงภาพค่ะ ในส่วนของดนตรีการแสดงนะคะ เราจะมีตัวอย่างการแสดงของวงซิมโฟนีค่ะ ไปดูกัน ศิลปะการแสดงประเภทที่4นะคะ ก็จะเป็นการแสดงพื้นบ้าน หรือว่าการแสดงที่เกี่ยวกับพิธีกรรมนะคะ ในส่วนของตัวนี้นะจะเป็นการแสดงที่มีรากฐานจากความเชื่อ วัฒนธรรมท้องถิ่น และพิธีกรรมมักจะจัดขึ้นในบริบทของชุมชน เพื่อเฉลิมฉลองบูชา หรือส่งเสริมความสามัคคีค่ะ ในส่วนบทบาทของศิลปะการแสดงพื้นบ้านนะคะ หรือว่าการแสดงที่พิธีกรรมค่ะ ก็จะส่งเสริมเอกลักษณ์ วัฒนธรรมท้องถิ่น ถ่ายทอดความเชื่อประเพณีและภูมิปัญญา สร้างความสนุกสนาน ความสัมพันธ์ในชุมชน เป็นแหล่งเรียนรู้วัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ผ่านการแสดง เช่น ลิเก โขน โนรา ฟ้อน เป็นต้นนะคะ ตัวอย่างการแสดงดนตรีพื้นบ้านนะคะ หรือว่าจะเป็นดนตรีที่ประกอบพิธีกรรมนะคะ ก็จะเป็นเราจะยกคลิปตัวอย่างของการแสดงนาฏศิลป์พื้นบ้านเดี่ยวปัวป่วงบนผีให้สองคนมาให้ชมกันนะคะ ในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นตารางเปรียบเทียบระหว่างทัศนศิลป์ดุริยางคศิลป์และก็ดนตรีการแสดงนะคะ ที่ทำเป็นตารางเปรียบเทียบมาให้แบบอ่านง่ายๆ แล้วก็เข้าใจง่ายๆ แบบกระชับค่ะ ก็คือจะเป็น ลักษณะเด่นสื่อที่ใช้แล้วก็ตัวอย่าง ในส่วนของทัศนศิลป์นะคะ ก็คือจะแบบมองเห็นด้วยตา สื่อที่ใช้จะเป็นสีสันเส้นหรือว่ารูปทรงนั่นเองค่ะ ตัวอย่างก็ได้แก่พวกจิตรกรรมค่ะ ต่อมาดุริยางคศิลป์ลักษณะเด่นจะได้ยินด้วยหู สื่อที่ใช้จะเป็นเสียงแล้วก็เครื่องดนตรี ตัวอย่างเช่น ดนตรีไทยค่ะ ต่อมานะคะศิลปะการแสดงก็ลักษณะเด่นนะคะ ก็จะเป็นการเคลื่อนไหวแล้วก็จะมีเสียงประกอบนั่นเองค่ะ สื่อที่ใช้นะคะก็จะเป็นตัวแสดงแล้วก็บทเพลงค่ะ ตัวอย่างนะคะก็คือละครเวทีค่ะ